เรียบร้อยครับผมเฟิงเสี่ยวเทียนออกมาเป็นของเราครับผมนี่ยืนแอคหน่อยละกัน ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็ขอคั่นเวลากันสักครู่ละกันนะครับผมเราก็จะมาแนะนำนะครับผมร้านเติมเกมนะครับผมที่สะดวกแล้วก็ปลอดภัยนะครับผมหายห่วงแน่นอนนะครับผมเติมเข้าแบบไวๆนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับก็คือร้าน OverTopup นะครับผมลิงก์ร้านนะครับผมอยู่ใต้คลิปเลยนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูกันได้เลย สวัสดีสวีดัตกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธภูตถังซานนะครับผมกับผม NT Channel กันอีกแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันในเซิร์ฟจีนนั่นเองนะฮะเพราะว่าตอนนี้นะครับผมมีตัวละครใหม่เข้ามานะครับผมรวมถึงร่างสองตัวใหม่เข้ามาด้วยนั่นเองนะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับผมเราก็จะพาทุกคนมาเยี่ยมชมกันหน่อยละกันนะครับว่าแต่ละตัวนะครับผมมีอะไรกันบ้างละกันเนาะ ตัวละครตัวแรกกันเลยละกันนะครับผมก็คือตัวละคร เฟิ่งเสี่ยวเทียนนะครับผมเป็นตัวละครหมาป่าลมนะครับผมทึ่งหน้าตาแบบหล่อเท่มากๆนะทุกคนนะแล้วก็แบบดูท่าดิองค์ประกอบนี่คือเท่มากๆนะครับผมเดี๋ยวผมน่าจะแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับผมในการรีวิวตัวละครตัวมันนะแต่ที่ดูนะครับผมก็เป็นตัวละครสายสถานะ เป็นตัวละครที่เป็นสายโจมตีด้วยนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะฮะโอเคลืมเปิดเสียงนะครับผมโอเคเดี๋ยวฟังเสียงหน่อยแล้วกันนะว่าเสียงมันเป็นยังไงนะฮะปึ๊บโอเค ประมาณนี้เลยนะครับผมโมเดลนะฮะตอนนี้ก็ยังมีอยู่ร่างเดียวนะครับผมตอนนี้นะฮะนี่เลย ก็เดี๋ยวเราจะรีวิวอีกละคลิปหนึ่งละกันนะครับผมสำหรับตัวละครเฟิงเสี่ยวเทียนนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวละครที่สองนะครับผมก็คือตัวละครตู่กูโปนะครับตอนนี้นะฮะมีร่างสองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ยิ่งร่างเทพเยอะนะครับผมยิ่งจะหนุ่มนะทุกคนนะเออเนี่ยหนุ่มมากๆเลยครับทุกคนดูดิหล่อเท่มากๆเลยนะครับผมตู่กูโปร่างนี้นะครับผมเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆนะครับผมแล้วก็ skill นี่คือแบบเฟี้ยวมากๆแล้วทุกคนนะผมเคยรีวิวไปแล้วรอบนึงนะครับผมตอนที่มันเป็นประมาณดาวสีฟ้าดาวสีน้ำเงินนะฮะเออแต่อันนี้เรายังไม่เคยรีวิวนะครับผมตอนเป็นดาวทองหรือว่าดาวธรรมดานะครับว่า skill มันจะเพิ่มอะไรบ้างนั่นเองนะทุกคนนะ ที่ผมแปลมาคร่าวๆนะครับผมเขาก็บอกว่าเมื่อเปิดใช้ skill งะ skill active นะครับผม skill active ก็คือหนึ่งกับสามนั่นเองนะทุกคนนะจะเพิ่มเออร่างจริงวิญญาณดิวให้กับตัวละครของเรานะครับผมสิบแต้มนั่นเองนะครับผมและเมื่อใช้ skill นะครับผมโดนเป้าหมายนะครับจะมีโอกาสทำให้เป้าหมายติด stun สองวินาทีนั่นเองนะครับผมก็มีซีซีด้วยนั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับตูกูโปนะ ก็เซิร์ฟจีนะทุกคนนะมีตัวละครร่างสองมาทีไรนะครับผมหน้าตามันหล่อขึ้นมากๆนะทุกคนดูดิเห็นปะตั้งแต่โหลเกาแล้วนะครับผมซึ่งผมมั่นใจเลยว่าตัวละครในอนาคตนะครับผมถังเฮ่านะครับน่าจะหล่อมากๆด้วยนั่นเองนะครับผมเราก็ต้องรออีกทีหนึ่งละกันเนาะโอเคเราจะมาเริ่มสุ่มกันเลยละกันนะครับผมตอนนี้ก็มี rate อยู่สามตัวละครนะครับผมมีตู่กุโปนะครับแล้วก็ตัวละครเฟิ่งเสี่ยวเทียนนะครับแล้วก็เยกัวนั่นเองนะครับผมสามตัวละครนี้เลยตอนนี้เราเตรียมมาแค่นี้นะทุกคนนะแต่เราก็จะสุ่มนะครับผมเพราะว่าเราจะได้เฟิ่งเสี่ยวเทียนไปรีวิวนั่นเองนะครับไปแล้วผมสุ่มไปหนึ่งครั้งแรกนะครับผมว่าจะออกตัวละครเลยหรือเปล่านะครับผมจะได้ปิดคลิปไวเลยหรือเปล่านะฮะมาดูกันดีกว่าผมว่า rate จะเป็นยังไงจะเกลือหรือว่าจะยังไงครับผมเปิดไปรัวๆนะฮะเปิดไปเปิดไปโอเคผมตู่กุ๊บปัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะโอเคได้มาหนึ่งตัวละครนะทุกคนนะ ซึ่งคลิปวิดีโอเนี้ยเดี๋ยวผมก็จะเอาไปเปรียบเทียบกับเซิร์ฟไทยนะครับว่าดวงจะเป็นยังไงนะฮะเพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟไทยก็น่าจะมีตู้ใหม่เข้ามาแล้วเหมือนกันนะทุกคนนะผมบอกได้เลยว่าเข้ามาพร้อมกันแบบรัวๆนะครับผมสองเซิร์ฟของผมคือแบบมันมากๆนะทุกคนนะ ไปผมกดกันไปรัวๆกันก่อนครับผมไม่มีอะไรมากนะฮะโอเคหรือเปล่าแพ็คแรกโอเคแพ็คที่สองก็เกลือไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมไม่ออกตัว เอส เอส อาร์ เลยนั่นเองนะทุกคนนะโอ้โหเปล่าเปลี่ยวหัวใจอะไรเช่นนี้กดไปต่อเลยครับผมไม่ต้องรอเรียนทั้งสิ้นนะฮะก็ภาวนาผมขอเฟิงเสี่ยวเทียนสักตัวมารีวิวแล้วกันนะครับผมและหลังจากนั้นจะเกลือหรือว่ายังไงก็ขอคุยอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมโอเค ตู่กูโปมารัวๆผมแล้วก็ตัวละครม้าน้ำก็มาด้วยนั่นเองนะครับผมต่อให้จะนอก rate ก็เถอะก็มาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะประมาณนี้เลยข้ามๆไปก่อนแล้วกันเนาะไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ได้มาสองตัวละครนะฮะในตู้เดียวนะครับผมโอเครอบที่สามครับผมกดไปเลยครับผมตอนนี้ก็หมดประมาณ แปดพัน เพชรแล้วนั่นเองนะครับผมก็มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะฮะ เอ็น ที จี จี ขึ้นชื่อเป็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแต่ยังไงเราก็อ่านไม่ออกอยู่แล้วนะครับว่าได้ตัวละครอะไรนั่นเองนะฮะ <laughs> ถ้าไม่ได้สายจำจริงๆก็น่าจะจำไม่ได้จริงๆนะครับผมโอเค ตอนนี้จำชื่อได้แล้วแหละเพราะได้มาสามตัวแล้วอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมตัวกระป๋องของเรานะฮะโอ้โห ได้มาทีๆนะครับผมแต่ผมก็ทำร่างสองซะเลยเนี่ยได้มาเยอะอย่างนี้นะฮะก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนเปิดโหวตละกันนะครับผมในคลิปนี้เลยละกันนะครับว่าให้ผมอยาก อยากให้ผมทำร่างสองตัวละครอะไรละกันน้องพวกถังเชิญโหลเกานะครับผมหรือว่าตู่กูโปนะครับผมเอาตัวละครอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับผมอาองอาหยินหมาหงจิ้นหลงหลงอะไรพวกนี้ทุกคนอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ละกันเนาะจะได้มารีวิวทุกคนดูนะครับว่าร่างสองจะเป็นยังไงของแต่ละตัวนั่นเองนะครับแล้วก็ตู่กูโปมาอีกแล้วครับผมตัวที่สี่นะฮะถือว่าเป็นการในตรง rate มากๆนะครับผมแล้วก็ตรง rate เกินไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับสองตัวละครตัวนี้ก็ยังเหงาเหงาอยู่นั่นเองนะฮะแทบจะไม่ออกเลยแต่ตู่กูโปก็ออกมารัวๆเลยอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผม โอ้โห มาทีๆอะไรจะประมาณนั้นมาบ่อยไปเป้าปลุกมาบ่อยไปหรือเปล่ากดไปรัวๆครับผมโอเคผมเยกวนออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นตัวแรกนั่นเองนะครับผมก็โอเคผมอย่างน้อยก็ได้มาตัวหนึ่งนะครับผมที่นอกจากตู่กูโปบ้างละกันอะไรประมาณนั้นเลยนะฮะซึ่งผมก็บอกไว้อย่างหนึ่งละกันนะครับผมสำหรับคนที่สายดองนะครับหรือว่าสายสุ่มกาชานะครับก็ฝันสลายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับณตอนนี้นะครับไม่มีให้แลกแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับบัตรสุ่มนะฮะเปลี่ยนมาเป็นอันนี้แทนนะครับผมเอามาอัพให้กับตัวละครสัตว์เลี้ยงของเรานะครับซึ่งตอนนี้ไม่มีบัตรสุ่มแล้วนั่นเองนะจ๊ะซึ่งสำหรับผมก็งงเหมือนกันว่าออกไปทำไมนะครับผมเพราะว่าสำหรับสายฟรีหรือสายดองนะครับมันหายากพอสมควรนะครับบัตรสุ่มนะส่วนตัวผมรู้สึกว่าทำให้เล่นยากขึ้นถ้าพูดตรงๆเลยนะครับผมปะในจากที่เราบ่นกันมานานแล้วเราก็สุ่มกันไปต่อเลยละกันนะครับผม กดกันไปรัวๆโอเค เกลือไปอีกรอบนะฮะ ไปเลยครับผมไปกันไปต่อเลยนะครับกดกันไปรัวๆครับผมพูดคำว่ารัวๆมาหลายรอบแล้วแต่ก็ยังไม่รัวอะไรประมาณนั้นเลยไปโอเคตุกกูโปอีกแล้วทุกคนตัวที่ห้าแล้วป่ะผมไม่แน่ใจนะครับผมแต่ได้มาถี่พอสมควรนะฮะได้จนจะอ้วกแล้วตอนนี้ได้มาบ่อยเกินไปลูกเปลี่ยนบ้างก็ได้นะฮะประมาณนั้นเลย โอเคกดกันต่อไป กดกันไปต่อใครจะไปต่อก็ต้องไปให้สุดแต่ถ้าไม่หยุดก็ต้องหยุดที่นี่อะไรประมาณนั้นกดกันไปภาวนาให้หมาหงจิ้นออกมาภาวนาให้เฟิ่งเสี่ยวเทียนออกมาครับผม ภาวนาครับผมภาวนาโอเค ตัวละครตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้ ตัวละครตัวนี้เพิ่งเข้ามาเซิร์ฟไทยด้วยประเด็นน่ะผมลืมชื่อมันได้ไงวะเนี่ย โอเคถังเลียป่ะถังเลียป่ะถังลี่ถังเลียอะไรอย่างเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้นะทุกคนนะเออประมาณนี้เลย โอเคเดี๋ยวรับของแป๊บนึง มาครับทุกคนเราได้มาประมาณเท่านี้แหละครับผมตอนนี้ของเหลือแค่นี้จริงๆเนี่ยทุกคนนะ <laughs> ก็ไปกันต่อครับผมภาวนาให้ได้ตัวละครที่เราต้องการครับตัวละครตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมเฟิ่งเสี่ยวเทียนนะฮะซึ่งตอนนี้ออกโคตรยากเลยครับผม โอ้โหดวงเรากุดมากๆเลยว่ะถ้าออกแบบหัวใจมานี่ผมจะเป็นอะไรที่ผมตกใจมากๆนะทุกคนนะผมบอกตรงเลยเดี๋ยวเรา skip ไปเลยละกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับถังซานออกมาไม่เป็นไรปล่อยผ่านไปครับผม มา สองพัน แรกนะครับผมเราจะเสียให้กับมันและเฟิ่งเสี่ยวเทียนของข้าออกมาได้หรือเปล่าครับชื่อขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ภาวนาให้เป็นเฟิ่งเสี่ยวเทียนละกันนะทุกคนนะกดกันไปก่อนนะผมรัวๆครับโอเคอ้าวเฮ้ยชื่อหายอ๋อน่าจะเป็นถังซานแหละจากคลิปที่แล้วตู้ที่แล้วเมื่อกี้ไอ้บ้าโอ้โหอุตส่าห์ดีใจ นึกว่าจะได้ตัวละครใหม่ๆบ้างอะไรประมาณนั้นแม่งไม่มาเลยแม่งเงียบกริบเลยทุกคนกดไปต่อครับผม ใบเดียวก็เสียวได้หรือเปล่าฮะใบสองพันบ้างครับผมไป จะถึงการันตีแล้วนะครับผมนะตอนนี้นะครับจะถึงการันตีไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ใกล้การันตีแล้วเฟิงเสี่ยวเทียนนะฮะก็ออกก่อนได้หรือเปล่านะครับไม่อยากเสียเพชรเยอะนะครับผมโอเค เซียนเต้าหลิวมาได้ยังไงครับโลกมันไม่มีใน rate นะลูกพ่อมันเงียบเลยนะฮะ rate มันเงียบเลยนะอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผม สองพันสุดท้ายนะครับผมไป ออกเถอะสองพันสุดท้ายแล้วมาหรือเปล่า ถ้าไม่มาเราก็จะไปแล้วนะ อะไรประมาณนั้นเลยถ้าไม่มาเราก็จะไปแล้วนะเฟิงเสี่ยวเทียนของลูกพ่อออกมาเถอะอยากได้รีวิวจริงๆครับอยากได้รีวิวมากๆเลยตอนนี้โอเค โอ้โหโคตรเกลือเลยว่ะเดี๋ยวสุ่มของแถมไปหน่อยแล้วกันนะครับผมพวกใบเดียวนะครับเป็นการพอเผื่อออกแล้วกันเนาะเผื่อออกแล้วกันนะครับถ้าออกก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับผมอาจจะลงคลิปไปแล้วก็จะอาจจะสุ่มต่อได้นะครับผมผมตอนนี้แหละก็กะจะให้ได้จนกว่าจะได้ครับเพราะว่าการที่เราแปล skill นะครับผมตอนที่เรามีตัวกับไม่มีตัวมันต่างกันนะครับผมเราจะเห็นพวก ค่าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวินาทีหรือว่าจะเป็นเอ่อตัวเลขต่างๆอ่ะมันมีเยอะมากๆครับผมพวกความเสียหายอะไรพวกนี้มันช่วยเยอะมากๆนะครับผมทำให้แปลง่ายขึ้นหรือว่าทำให้คนดูเข้าใจได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนั้นเลยละกันเนาะโอเคแล้วก็ขอสุ่มไปก่อนละกันครับผมจนกว่าจะได้นะครับผมซึ่งตอนนี้ใกล้การันตีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ออกการันตีเถอะลูกโอ้โหแม่งไม่ออกครับผม ตอนนี้นะครับผมเราได้ไปขโมยมาอีกสองใบนะทุกคนนะใบทองนะครับผมก็ไปให้ถึงการันตีกันเลยครับผมไหนๆก็ไหนๆแล้วไปการันตีกันเลยลูกพ่อไม่ต้องมาออกตอนนี้แล้วฉันงอนฉันงอนแล้วเฟิงเสี่ยวเทียนฉันงอนแกโอเคครับผมงอนใช่ไหมเอาถังเฉินไปปลอบใจอะไรประมาณนั้นนะฮะโอเค รอบสุดท้ายครับผมการันตีไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวขอเปิดเสียงนั้นหน่อยแล้วกันนะฮะเผื่อจะได้เบาไปนิดนึงนะอะไรประมาณนั้นเลยครับผมเปิดไปครับผมออกมาเป็นตัวละครเฟิงเสี่ยวเทียนแน่นอนครับผมนะตอนนี้นะฮะมันต้องได้แล้วนะครับถ้าไม่ได้ก็คือน่าจะเป็นเกมบั๊กแล้วนะฮะโอเคเรียบร้อยครับผมเฟิงเสี่ยวเทียนออกมาเป็นของเราครับผมนี่ยืนแอคหน่อยละกันนะฮะการันตี โอ้โห หน้าตาแบ๊วกว่าในอนิเมะนะทุกคนนะสำหรับผมนะครับผมโอเคก็กดข้ามไปเลยแล้วกันเนาะได้มาตัวเดียวจริงๆนะทุกคนนะซึ่งเดี๋ยวในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาแปล skill ตัวละครเฟิงเสี่ยวเทียนกันต่อละกันนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนละกันนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่นะฮะในคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบด้วยนะครับผมแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์อะไรให้หมดเลยละกันเนาะวันนี้คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ
Everybody party party พูดคนอื่นดูแย่ตัวเองสูงไม่ใช่วิธี Everybody party party พูดคนอื่นดูแย่กูแล้วไม่ชอบให้พูดแบบนี้。